ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับอยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะซึ่งคลิปในวันนี้นะเราก็อยู่กันกับเกมคอนโก้อย่าง Demon Slayer Tower Defense กันอีกแล้วนะเออ เย่ก็โอเคนะเดี๋ยววันนี้เราก็มาดูตัวละครอัปเดตกันอีกแล้วนะเออซึ่งเป็นตัวละครอัปเดตคริสต์มาสนั่นเองเนาะซึ่งก็จะเป็นเจ้าเจ้าเซนิสึคริสต์มาสนั่นเองนะเออแต่เราขอเรียกเป็นเซนิสึคุกกี้แล้วกันนะซึ่งสายที่เรามีเนาะก็เป็นเลเวลตันอยู่ที่เจ็ดสิบเนาะเป็นตัวละครระดับเจ็ดดาวนะแล้วเราก็ทำการ craft เป็นขั้น rainbow แล้วเรียบร้อยเนาะแล้วก็จะมี skill เป็น Covering Gift นะแต่กูติดใจว่าทำไมมันถึงเป็นรูปคุกกี้รันนะเออแล้วก็สายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะซึ่งการที่จะได้เจ้าเซนิสึคุกกี้มาเนี่ยก็นี่มันอยู่นี้เลยนะตรงต้นคริสต์มาสเนาะก็จะยืนประมาณนี้นะซึ่งจริงๆเนี่ยมันชื่อว่าเซนิสึคริสต์มาสเนาะแต่เราขอเรียกว่าคุกกี้นะอย่างที่บอกไปเนาะก็ตัวละครที่ใช้เนี่ยก็จะมีเป็นเอ็นมุนะลุยเป็นเกียโกะสี่ดาวเนาะเป็นมิสริเป็นชิโนบุ อ่าซาเนมิแล้วก็มิสริหกดาวซาเนมิหกดาวแล้วก็อ่า จำชื่อไม่ได้ละไอตัวเนี้ยเออหกดาวแล้วก็เป็นเจ้าเซนิสึร่างย่าเรืองลมเนาะก็จะได้เป็นเจ้าเซนิสึคุกกี้มานั่นเองนะเออก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับการเกริ่นนะก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยแล้วกันเนาะว่าเจ้าเซนิสึคุกกี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะเออก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะว่าสำหรับเจ้าเซนิสึคุกกี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะเราไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนเลยละกันเนาะก็โอเคนะสำหรับเรื่องของโมเดลก็เป็นประมาณนี้นะซึ่งมีท่าเต้นด้วยนะสำหรับการวางขั้นแรกนั่นเองนะเออแต่ว่าพอเรา evo ขึ้นมาแล้วหรือว่าเขาเรียกว่า craft เป็น rainbow เนี่ยหน้าตามันจะแปลกๆนะเออซึ่งมันไม่ค่อยเข้ากับ <laughs> เขาเรียกว่ารูปร่างเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นหน้าอสูรนั่นเองนะเออก็จะมีท่าเต้นเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็จะถือเป็นก็คือเอาง่ายๆอ่ะคือเสื้อผ้ามันเป็นคุกกี้เนาะแล้วก็จะถือเป็นเขาเรียกว่า candy cane อ่ะเออไม่แน่ใจนะว่าเรียกว่าอะไรนะแล้วก็จะมีเป็นออร่าลูกกวาดนั่นเองเนาะเออแล้วพอเราทำการ craft เป็น rainbow ก็จะมีเป็นไฟอย่างนี้นี่เองนะซึ่งโดยรวมโมเดลถือว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่ามันมีเรื่องของท่าเต้นนั่นเองนะเออก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเรื่องของโมเดลนะ ก็โอเคนะสำหรับค่าวางขั้นต้นของเจ้าเซนิสึคุกกี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าพัน เนาะก็เดี๋ยววางกันเลย วางไว้ตรงนี้แล้วกันปุ๊บโอเค ซึ่งการโจมตีก็จะเป็นการหวดเนาะ หวดปุ๊บซึ่งตีตัวเดียวนะ เดี๋ยวดูขอลองดู skill หน่อยนะ ก็หวดไปนะต่อเจ้าเซนิสึ ปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะ ก็ฟาดไป อ๋อ skill ก็เป็นประมาณนี้นะ ซึ่ง stat ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับค่าวางก็อยู่ที่ ห้าพัน นั่นเองเนาะส่วน stat ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะมี skill ที่บอกไปเนาะเป็น Shivering Gift นะ ก็การโจมตีก็ใช้เป็น Candy Cane ในการฟาดเนาะ เดี๋ยวขอเรื่องเรื่อง skill อีกทีนึงแล้วกันนะ อ่า ก็จะเป็นการปล่อยคุกกี้ให้วิ่งรอบตัวเนาะ ถึงว่าดิทำไมมันถึงเอารูป skill เป็นรูปคุกกี้รันนั่นเองนะ เออ ก็เดี๋ยวอัพเลยละกันเนาะ ซึ่งอัพขั้นแรกก็เป็น แปดพัน นะ ปุ๊บ ขั้นต่อไปก็ หนึ่งหมื่น นะ ปุ๊บ โอเค ขั้นต่อไปก็ หมื่นห้าพัน นะ ซึ่งไม่มีตังค์นะ เออ ก็เดี๋ยวรอก่อน ก็โอเคเงินก็พอแล้วนะสำหรับ หมื่นห้าพัน นะ ก็เดี๋ยวอัพเลย ปุ๊บ โอเค ก็เป็นขั้นสุดท้ายพอดีนั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวขอดูเรื่องของ skill อีกทีนึงแล้วกันนะ เหมือนเมื่อกี้จะ skill แบบ เนี่ยมันเป็น skill แบบเหมือนเป็น circle ปะจุ่มไปแล้วก็จะทำให้คุกกี้วิ่งใส่นะ เดี๋ยวขอลองดูอีกรอบนึง ขอรอมันชาร์จก่อน คือมันเหมือนไม่ได้อยู่แค่ในระยะ มันโยนไปไกลอยู่นะ เนี่ยเห็นปะโห แล้วก็เรื่องของแอนิเมชันคุกกี้วิ่งเนี่ย อันนี้ก็เท่อยู่นะ เดี๋ยวขอดูอีกทีนึง ปึ๊บ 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 นี่ก็จะเป็นคุกกี้วิ่งประมาณนี้เลยนะ เออ ซึ่ง stat นะ ก็เดี๋ยวสรุปเลยแล้วกันเนาะ ก็ damage จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบแปด นะ ระยะก็อยู่ที่ สิบแปด เนาะ cooldown ก็อยู่ที่ สอง วินั่นเองนะ ส่วน skill Shivering Gift นะ ก็ damage อัพตันจะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบสี่ เนาะ ระยะก็อยู่ที่ สามสิบ นะ cooldown ก็อยู่ที่ สิบสอง วินั่นเองนะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าเซนิสึคุกกี้นั่นเองนะ เออ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าเซนิสึคุกกี้นั่นเองนะ ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมั้งสำหรับอีเวนต์คริสต์มาสนะ หรือว่าเอามาเพื่อคั่นเวลาเฉยก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ แต่โดยรวมเรื่องของเขาเรียกว่าแอนิเมชันปล่อยคุกกี้มันน่ารักดีนะเออ แต่ว่ามันติดที่ว่ามันเอาไปเอารูปของคุกกี้รันมาใส่เนี่ยเออ ซึ่งกูไม่รู้นะว่าทำเพื่ออะไรนะเออ ก็แหละประมาณนี้ละกันเนาะ ก็เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าละกันว่าจะเป็นตัวอะไรนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บาย